คุณต้องการให้โฆษณาแสดงเฉพาะบางช่วงเวลาของวันหรือไม่ คุณสามารถใช้การตั้งเวลาโฆษณา เพื่อกำหนดเจาะจง วันในหนึ่งสัปดาห์ หรือช่วงเวลาที่คุณต้องการให้โฆษณาแสดงต่อลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้ค่ะ เมื่อคุณตั้งเวลาโฆษณา โฆษณาของคุณจะเข้าประมูล เพื่อแสดงโฆษณาเฉพาะช่วงเวลาที่คุณกำหนด และคุณยังสามารถใช้การปรับราคาเสนอ เพื่อเพิ่มราคาเสนอสำหรับวัน หรือช่วงเวลาที่มีความสำคัญมากกว่า หรือลดราคาเสนอสำหรับวัน หรือช่วงเวลาที่มีความสำคัญน้อยกว่าได้อีกด้วยค่ะ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เลือกคุณลักษณะทั้งหมดเป็นประเภทแคมเปญของคุณก่อนเริ่มการตั้งค่านะคะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาดูวิธีการตั้งเวลาโฆษณาสำหรับแคมเปญของคุณกันเลยค่ะ ขั้นแรกไปที่แคมเปญที่คุณต้องการตั้งค่า ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณเลือกแคมเปญเป็นคุณลักษณะทั้งหมด ไปที่แถบการตั้งค่า และเลือกช่วงเวลาที่โฆษณาทำงาน จากนั้นคลิกที่ปุ่มสีแดง บวกช่วงเวลาที่โฆษณาทำงาน และคลิกลิงก์ บวก สร้างกำหนดเวลาที่กำหนดเอง แล้วเลือกวันและช่วงเวลาที่คุณต้องการให้โฆษณาทำงาน ตัวอย่างเช่น คุณไม่ต้องการให้โฆษณาแสดงนอกช่วงเวลาทำการของธุรกิจของคุณ คุณจึงจะตั้งเวลาโฆษณาให้ทำงานเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เสร็จแล้วคลิกบันทึก เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หากคุณพร้อมที่จะตั้งเวลาโฆษณาแคมเปญของคุณ คลิกที่ลิงก์เพื่อเริ่มการตั้งค่าได้เลยค่ะ และคุณยังสามารถกดติดตามช่อง YouTube เพื่อรับชมวิดีโอ AdWordsTips ทั้งหมดได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ